ณเวลานี้ลูกได้รู้สึกลมหรือยังให้มาตื่นตัวนะคะตื่นรู้เบิกบานกับลมหายใจ ลมหายใจนี้คือสิ่งที่มีชีวิตที่ทำให้เราทำกิจกรรมต่างๆสำเร็จนั่นเอง ถ้าไม่มีลมหายใจก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นะคะแค่นอนอยู่เป็นซากศพนะ ถ้าไม่มีลมหายใจก็เป็นแค่ซากศพ ถึงแม้เราตอนมีลมหายใจเราจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเราจะร่ำรวยสวยหล่อขนาดไหนนะคะถ้าหมดลมแล้วก็คือหมดความหมายนั่นเองมีค่าเท่ากับศูนย์นะลูกทั้งหลาย ขอให้ยึดลมนะคะสัญญากับลมอยู่ตลอดเวลา พระพุทธองค์จึงประทานอานาปานสติให้เราเพราะว่าให้เรายึดลมให้สัญญากับลมเป็นเพื่อนร่วมทาง จะเดินไปไหนจะทำอะไรจะอยู่กิจกรรมไหนจะอยู่ในบ้านจะออกบ้านหรือจะทำงานตรงไหนก็แล้วแต่ นะก็ให้มีสัญญากับลมหายใจก็คือสูดลมเข้าไปบ่อยๆนะคะเท้าเข้าไปถี่ๆนั่นเอง เวลาเราตั้งอกตั้งใจสูดลมเนี่ยให้จมูกนะให้จมูกสูดเข้าไปเรื่อยๆนั่นแหละสูดเข้าไปนะลมสะอาดลมบริสุทธิ์นะลมเย็นๆสบายๆลมใต้ต้นไม้ช่วงกลางวันหรือลมกลางทุ่งหญ้าลมกลาง นะ ทุ่งลมที่ป่าเขานะลมตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นอากาศบริสุทธิ์ที่ไม่มี นะควันนะคะควันพิษนะคะตามในเมืองใหญ่ๆอันนั้นลมไม่สะอาดอยู่แล้วนะคะ <coughs> ห้องแอร์ก็อย่าคิดว่ามันสะอาดนะคะเพราะว่ามันเป็นอากาศที่วนเวียนแอร์มันก็ เก็บพวกจุลินทรีย์อะไรไว้ด้วยนะคะฉะนั้นอย่าไปปลื้มใจกันอยู่ในห้องแอร์มันจะทำให้ร่างกายอ่อนแอนั่นเอง เรามาสูดลมอากาศบริสุทธิ์อากาศแดดอ่อนๆอากาศบริสุทธิ์ ชีวิตในชนบทแม้แต่ในเมืองก็ยังมีที่ให้เราสูดอากาศบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ก็ขอให้เห็นว่าลมสิ่งสำคัญนะคะพอลมเข้าไปในร่างกายนะมันจะทำให้จิตใจและร่างกายของเราสดชื่นทันทีเลย เพราะลมมันเป็นชีวิตนั่นเองไปเติมพลังชีวิตให้เรานะ ถ้าเราวันไหนเราสูดแต่อากาศไม่บริสุทธิ์เราจะมีความห่อเหี่ยวมันจะมีความเศร้าหมองมันจิตหงุดหงิดนะคะจิตเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะว่า พลังชีวิตของเราไม่มีนั่นเองนะคะมีแต่ลมคาร์บอนไดออกไซด์เข้าออกเข้าออกอยู่ในร่างกาย นะอากาศเสียทั้งหลายแม้แต่เศษอาหารเศษดินเศษน้ำอะไรที่ลูกกินเข้าไปนะคะที่เรากินเข้าไป ถ้ามัน กักตุนอยู่ในร่างกายก็จะทำให้เราป่วยได้นี่แหละ พระพุทธองค์จึงให้เราใช้ลมหายใจนะคะจัดการระบบนะทั้งระบบทางเดินอากาศทางเดินอาหารนะให้เข้าไปปรับธาตุปรับขันธ์ ทางเดินของน้ำนะคะทางเดินของดินน้ำลมไฟอากาศหรือออกซิเจนเนี่ยมันจะไป ปรับให้นะคะมันจะไปทำหน้าที่ เพราะว่าลมหายใจหรือว่าออกซิเจนนี้เขาจะมีพลังงานปรมาณูอยู่ในนั้นนะคะเป็นพลังงานที่ ไปทำลายล้างสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ในร่างกายออก แล้วก็จะไปปรับสมดุลนะธาตุไหนที่ไม่สมดุลเขาก็จะไปฟอกนะคะฟอกดินน้ำลมไฟ ฟอกเลือดดำให้เป็นเลือดแดงฟอกเลือดเน่าเลือดเสียให้เป็นเลือดแดง ก็กลับไปสู่ร่างกายตามปกติร่างกายก็จะเป็นเลือดฝาด เป็นเลือดที่มีคุณภาพมีภูมิคุ้มกันนั่นเอง นี่คือคุณสมบัติของลมหายใจที่ออกซิเจนนั่นนะที่มันอยู่ในลมหายใจ พอเราปฏิบัติอยู่กับลมสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอยู่เสมอ นะต้องตัวตรงตัวตึงเขม่วท้องการเขม่วท้องเป็นการเรียกจิตและสติให้มารับรู้ลมหายใจเข้าออก ถ้าเราไม่รับรู้มันมันก็เหมือนเราหายใจทิ้งไม่ได้รู้เรื่อง นะสิ่งสกปรกทั้งหลายนะคะสิ่งไม่พึงประสงค์ในร่างกายเนี่ยถ้าเราไม่ได้ไปเห็นไปรู้ไปเห็นมันน่ะมันก็จะเข้าไปสะสมไว้ในจิตใต้สำนึกมันทำงานของมันนะ สิ่งที่เป็นเรื่องเลวร้ายทั้งหลายสิ่งไม่พึงประสงค์จะเป็นการแบ่งเซลล์ผิด การแบ่งไขมันอุดตันกล้ามเนื้ออุดตันหรือพวกจุลินทรีย์พวก ไวรัสพวกแบคทีเรียทั้งหลายพวกเชื้อราทั้งหลายนะคะมันก็จะไปทำหน้าที่ก่อร่างสร้างตัวในร่างกายเพราะว่าเราไม่ได้สนใจภายในนั่นเอง พอเราใช้ลมหายใจสูดเข้าไปกลืนเข้าไปสูดเข้าไปกลืนเข้าไปกลืนลมดื่มลมทุกวันทุกวันนี่นะให้อยู่ในที่อากาศบริสุทธิ์ลูกจะรักษาโรคได้อย่างดีเลยไม่ต้องพึ่งหมอพึ่งโรงพยาบาลนะคะ ใครพึ่งหมอพึ่งโรงพยาบาลก็มีแต่สารเคมีสารเคมีอยู่ตลอดเวลาแม้แต่รักษามะเร็งก็เอาเชื้อเข้าไปรักษาเนื้อร้ายฆ่าเนื้อร้ายแล้วมันก็ฆ่าเนื้อดีไปด้วย คนที่เป็นมะเร็งมันก็ไม่รอดนะคะอันนี้คือประสบการณ์ของลูกๆที่มาเล่าให้แม่ฟังแม่ก็ยังไม่เคยเป็นมะเร็งหรอกนะคะ นะก็ไม่ได้สนใจที่จะตรวจด้วยเพราะว่าเราอยู่กับลมนั่นเองเรารักษาตนเองเราก็ตรวจนะคะตรวจสุขภาพตนเองทุกเวลาเลย วันนี้จะประเมินกายอย่างนี้นะมาดูกายซิมัน ผิดปกติตรงไหนมันแบ่งเซลล์ผิดมันจะรู้นะคะถ้าเราอยู่กับข้างในอยู่ตลอดเวลาจิตใจแล้วก็ประเมินนะแม่ตรวจตนเองตลอดเวลาตรวจทั้งใจและกายด้วยลมหายใจด้วยความรู้สึกที่ส่งเข้าไปข้างใน แม้แต่กลางค่ำกลางคืนเวลาแม่รู้สึกตัวแม่จะส่งจิตเข้าไปข้างในทันทีเลย ไปสำรวจตรวจตราดูการทำงานของอวัยวะทั้งหลาย มันจะเห็นพลังงานสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลานะคะถ้าจิตของเราละเอียด ทุกครั้งตื่นมาแม่ส่งจิตเข้าไปข้างในมันก็ทำงานของมันนะเป็นระบบพลังงานเป็นมอเตอร์ อยู่ข้างในทำงานตลอดเวลาเลย สั่นสะเทือนนะคะสั่นสะเทือนเกิดความร้อนวูบวาบวูบวาบตลอดเวลาไม่ได้ทุกข์เลย แต่รู้ว่ามันทำงานมันปรับธาตุปรับขันธ์ให้กับร่างกายเรานั่นเอง พอร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ ธาตุขันธ์ทั้งหลายนะธาตุดินน้ำลมไฟไม่แปรปรวนอาหารที่เราทานเข้าไปเป็นอาหารที่พวกผักผลไม้เป็นอาหารที่มันมี <coughs> ใยธรรมชาติมากกว่าที่จะเป็นเนื้อสัตว์มันก็จะไปรักษาธาตุขันธ์ให้เรานะมันจะดีนะมันจะทำให้ร่างกายดีตามปกติเลยทำงานตามปกตินั่นเอง มันจึงรู้เลยว่าวันนี้ร่างกายปกตินะ เช้ามาก็นำของเสียอะไรที่ ร่างกายไม่ต้องการเอาออกซะนะคะออกมาในลักษณะอุจจาระปัสสาวะอะไรก็แล้วแต่อาบน้ำชำระร่างกาย นะก็ดื่มของที่มันเป็นเครื่องชงอะไรที่มีประโยชน์พวกธัญพืชทั้งหลายนะคะ การดื่มเครื่องดื่มเครื่องชงนะจะเป็นกาแฟอะไรแล้วก็เอาผสมกันได้รวมกันได้จากนั้นก็บีบมะนาวเข้าไปเพื่อให้มัน สมดุลนะคะจะไม่หวานเกินไปแล้วก็จะไม่เปรี้ยวไม่อะไรคือให้รสชาตินะคะรสชาติของเครื่องดื่มนะคะเราไม่เคยใช้น้ำตาลนะคะนอกจากน้ำตาลที่ผสมมากับเครื่องดื่มอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะคะไม่ไปแยกแยะมัน แต่เรามาบีบมะนาวใส่นะคะแก้วหนึ่งก็ได้น้ำมะนาวลูกหนึ่งเนี่ย แล้วก็ได้ดื่มเป็นอาหารเช้าร่างกายมันก็ปกตินะไม่ต้องมานั่งเคี้ยวให้เสียเวลานะคะ <coughs> การบดเคี้ยวนี่เราก็จะไปบดเคี้ยวเอาตอนกลางวันอาหารเพลนะคะ กินอาหารที่เป็น ไฟเบอร์มั่งนะคะเป็นพวกผักเป็นอะไรตอนกลางวันนะคะ ฉะนั้นเช้าเย็นเราก็ดื่มเครื่องดื่มเครื่องชงเท่านั้นเองมันก็ทำให้เราร่างกายดีนะ ปลอดภัยเลยแม่ไม่เป็นอะไรเลยนะคะนั่งแม่ตรวจทุกวันเลย ใช้จิตสติเข้าไปตรวจนะคะไม่ต้องไปให้หมอเอาเครื่องมาจ้ำมาจี้มาอะไรนะ ไม่ต้องให้หมอมาเจาะเลือดเจาะยางอะไรทั้งหลาย แม่ตรวจด้วยตนเองนะคะอันไหนผิดปกติมันจะรู้สึกเลยนะคะ พอเราดูแลร่างกายอย่างนี้นะคะทั้งดินน้ำลมไฟมันก็ให้อยู่ในสภาวะปกติ สูดลมเข้าไปตามปกติดื่มน้ำสะอาดนะคะให้พอเพียง อาหารก็จะไปทานมาก กินน้อยนอนน้อย ก็ทำให้เราอยู่ในสภาวะร่างกายปกติสมดุลนั่นเองโรคภัยไข้เจ็บอะไรมันก็ไม่ค่อยมากล้ำกลายไม่มาย่ำเยือนนะ ยิ่งจิตใจเราไม่เก็บ เอาความคิดมากเข้ามาไว้ในร่างกายแม่เลย ความคิดต่างๆนะคะสัญญาความจำต่างๆเก่าๆมันก็ดับไปหมดไป เราก็ไม่เคยเก็บเรื่องเก่าๆมาคิดนะแต่จะคิดเฉพาะหน้าขนาดนี้ว่าเราจะกินจะนอนจะอยู่ยังไงตรงนี้แหละเฉพาะหน้านะคะ นะถึงเวลากินถึงเวลานอนถึงเวลาทำตรงนี้ทำคลิปอะไรก็แล้วแต่มันก็คิดเฉพาะเรื่องเฉพาะหน้านี่เอง ถึงเวลา 3:30 ทำ TikTok อย่างนี้นะไลฟ์สดให้ลูกได้เข้ามาถามอันนี้แม่ก็คิดเฉพาะหน้านั่นแหละนะทำเฉพาะหน้าไม่ได้มาวางแผน ไม่ได้มา จดบันทึกอะไรทั้งหลายนะคะ ตอนเช้าแม่ก็มาทำนอกตรงนี้เพราะว่ามันอากาศปลอดโปร่งนะคะสบาย วันไหนที่มีฝนเราก็ทำสายหน่อยวันนี้เช้าเพราะว่าแดดออกก็จะทำให้อากาศมันใสสบาย ลูกๆที่ชมอยู่ก็จะได้สบายไปด้วยนี่นะคะ เวลาทั้งภาพทั้งเสียงมันอยู่ในความสมดุลลูกฟังธรรมะมันก็จะเข้าใจนะ ผู้ที่อยากจะฟังธรรมะละเอียดต้องมาฟังในช่อง YouTube ช่องแดงนี่แหละเรียกว่าห้องแดง เวลาใช้ใน TikTok ใช้คำว่าห้องแดง ถ้าห้องไลน์ห้องแชทเรียกว่าห้องเขียว ส่วน Facebook หรือ TikTok เป็นห้องฟ้านั่นเองนะคะเรามีชื่ออยู่ เพราะใน TikTok มันไปไวไปเร็วไปแรงถ้าเราไปใช้เรียกชื่อห้องโน้นห้องนี้ก็เหมือนโฆษณานะคะทำให้เสีย ผลประโยชน์ของห้อง TikTok เขานั่นเองนะคะเราก็รักษากฎระเบียบนะคะขอให้ลูกทุกรูปทุกนามได้ประโยชน์จากตรงนี้อยู่ในสายกลางนะลูกนะสายอริยมรรคมีองค์8อยู่กับลมหายใจนะคะยืดตัวขึ้นเขมวท้องสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มอยู่เสมอ แค่นี้แหละอย่าไปคิดหาอะไรนะคะอย่าไปว่าแม่ ฌานสี่มันเรียกอะไรหรือว่าแม่อันนี้มันเรียกยังไงคืออย่าไปสนใจชื่อนะคะอย่าไปสนใจชื่อให้สนใจสภาวะธรรมที่เรากำลังสูดลมเข้าไป แม่หนูสูดลมเนี่ยทำไมมันแสบจมูกทำไมเป็นอันนี้ถามได้ แต่อย่าเอาคำปริยัติมาถามนะลูกนะ อย่าเอาคำว่ากาอากาสานันจาเป็นยังไงฌานสี่เป็นยังไงฌานห้าเป็นยังไงอันไม่ต้องมาถามนะคะเพราะตรงนั้นมันเป็นภาษาที่ความจำทำให้ลูกเสียเวลา ลูกต้องบอกว่าแม่ทำไมลูกถึงแสบท้องปวดท้องอยากจะอ้วก เวลาลูกปฏิบัติมันทำให้เวียนหัวอะไรทางนี้อันนี้ถามได้แสดงว่าลูกปฏิบัติมานั่นเอง <coughs> ถ้าไม่ปฏิบัติเราจะไม่มีคำถามอย่างนี้นะ แต่ถ้าไปจำมาไปอ่านมาเยอะๆเนี่ย เลิกก่อนเลิกอ่านเลิกจำนะคะมาอยู่กับลมหายใจ เวลานั่งก็นั่งขัดสมาธินะคะแยกขาออกไปกว้างๆแยกเข่าออกไปกว้างๆ ส้นเท้ามาชิดโคนขานะคะเริ่มยืดตัวขึ้นเขมวท้องแล้วก็สูดลมนะ สูดลมเข้าไปในร่างกายในทุกส่วนของร่างกายสูดแล้วก็กลั้นไว้ สูดลมกลั้นลมปล่อยลมและอมยิ้มให้มันที่อมยิ้มคือเป็นการยอมรับนั่นเองนะคะยอมรับว่าสิ่งที่เราเจ็บปวดทุกข์ทรมานอยู่ตรงนั้นน่ะเรายอมรับแล้วนะเรายิ้มให้แล้วนะอย่างเงี้ย เราไม่โกรธเธอแล้วนะและเจ้ากรรมนายเวรก็ซ่อนอยู่ตรงนี้แหละ เจ้ากรรมนายเวรเจ้าหนี้นายสินหรือว่าอะไรทั้งหลายบาปอกุศลที่เราทำมาข้ามภพข้ามชาติมันจะรับรู้เราขณะที่เราเจ็บและเรายิ้มให้มันที่เรายอมรับนั่นเองเราอุเบกขาวางเฉยเป็นภาษาธรรมนะคะขอให้ลูกอยู่ในตรงนี้นะคะสัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบ การปฏิบัติจึงจะทำให้เข้าสู่การบรรลุธรรมง่ายเพราะเราปฏิบัติอย่างชาญฉลาดนั่นเองนะคะอยู่กับความว่างอยู่กับลมหายใจนะคะ